ชนทุกท่านนะครับผมสสปิยชาติ รุจิพรวศินนะครับ เป็นสสนครราชสีมาเขตสองพรรคประชาชนนะครับ ซึ่งตอนนี้ก็มี ประชาชนในพื้นที่เขตความรับผิดชอบของผมนะครับ ได้ มา ยื่นหนังสือ เพื่อทวงถามกับเหตุการณ์ที่มีโรงเรียนชื่อดังแห่งหนึ่งที่ตั้งอยู่ในพื้นที่ของผมนะครับ ได้เคยจัดผ้าป่าโรงเรียนไป แล้วก็มีการ ได้เงินผ้าป่ามาแต่มีการก่อสร้างที่ก่อสร้างสนามฟุตบอลเอ้ยก่อสร้างลู่วิ่งฟุตบอลนะครับเรื่อง ก่อสร้างลู่วิ่งของสนามกีฬาที่มีการผิดสเปคครับผมก็เรื่องนี้เคย ผ่านการเอ่อเขาเรียกว่ามีปปชลงไปแล้ว แล้วปปชก็ชี้มูลแล้ว แต่ว่าทางอดีตผู้บริหารโรงเรียนแห่งนี้ครับยังไม่ได้ทำการแก้ไขเหตุการณ์เนี่ยเกิดขึ้นมาปีกว่าแล้วนะครับ ประชาชนในเขตเลยมา ยื่นหนังสือเพื่อให้ผมเป็นตัวกลางในการยื่น หนังสือร้องเรียนไปถึงสองกรรมาธิการนะครับ ก็คือหนึ่งกรรมาธิการการศึกษา โดยมีท่านอาจารย์ปารมีกับอีกกรรมาธิการหนึ่งคือผมยื่นเข้าไปคือกรรมาธิการปปชครับ ก็เดี๋ยวให้ทาง ตัวแทนผู้เสียหายช่วยกล่าวอะไรนิดนึงก็ได้ครับ
ค่ะเอ่อเมื่อปี หกเจ็ด เดือนกันยา ได้ได้ลงข่าวเพจนักเรียนเลวไปหนึ่งรอบนะคะ แล้วก็เงียบโรงเรียนไม่เคยมาชี้แจงอะไรต่อสาธารณชนเลย ไม่ว่าจะเป็นเอกสารจัดซื้อจัดจ้างหรือ โครงการก่อสร้างต่างๆ ที่เป็นแบบแผนนะคะ แล้วครั้งที่สองลงเพจนักเรียนเลวก็ได้ลงข่าวไปอีก เดือนสิงหาโรงเรียนก็เงียบค่ะ แล้วทีนี้ตั้งแต่ปีที่แล้วผอ.คนที่เกษียณอายุราชการไปแล้ว คือนายรังสรรค์สู้สนาม ท่านให้การว่า ทางผู้รับเหมาเนี่ยจะเข้ามาซ่อมแซมให้เสร็จภายในหนึ่งเดือน แต่เรื่องก็ผ่านมาเป็นปีก็ก็เงียบค่ะ ขอบคุณค่ะ
สวัสดีนะคะ พ่อพ่อแม่พี่น้องประชาชนนะคะแล้วก็สื่อมวลชนนะคะทุกท่านดิฉันปารมี ไวจงเจริญนะคะผู้แทนราษฎรบัญชีรายชื่อพรรคประชาชนแล้วก็เป็นรองประธานคณะกรรมาธิการการศึกษา นะคะสภาผู้แทนราษฎรด้วยวันนี้ก็มารับเรื่องนะคะจากนะคะประชาชนที่มาร้องเรียนผ่านสส ปิยชาติสส นครราชสีมาพรรคประชาชนนะคะ เคสนี้นะคะก็ต้องแยกออกเป็นการที่จะดำเนินการนะคะเป็นเป็นสองคดี คดีด้านการทุจริตนะคะก็เดี๋ยวทางสสปิยชาติก็จะยื่นเข้าสู่คณะกรรมาธิการปปช แล้วก็ในทางสืบสวนสอบสวนคดีทุจริตปปชก็ได้นะคะลงไปตรวจสอบข้อมูลแล้วก็เหมือนที่สสปิยชาติได้นำเสนอข้อมูลว่าปปชก็เห็นว่ามีพยานหลักฐานนะคะเพียงพอแล้วก็ได้ชี้มูลความผิดอันนั้นก็ว่ากันไปตามกระบวนการด้านคดีทุจริตของปปช แต่มันยังมีอีกด้านหนึ่งคือด้านนะคะ การทุจริตในสพฐกระทรวงศึกษาธิการซึ่งมันเกี่ยวพันกับเรื่องการดำเนินคดี ทางวินัยนะคะต่อ ข้าราชการครูบุคลากรทางการศึกษานะคะโดยเฉพาะในกรณีนี้ก็จะเป็นผู้บริหารนะคะสถานศึกษา ซึ่งถึงแม้ว่าผอ.นะคะสถานศึกษาแห่งนี้จะเกษียณอายุราชการไปแล้วก็ตามก็ก็ไม่เกี่ยวข้องนะคะเพราะว่ากระทำความผิดได้สำเร็จไปแล้วนะคะการทำความผิดได้สำเร็จไปแล้วการกระทำที่เข้าข่ายว่าน่าจะทุจริตได้ทำสำเร็จไปตั้งแต่ผอ.ท่านนี้ดำรงตำแหน่งอยู่เพราะฉะนั้นก็สามารถที่จะสืบสวนสอบสวนย้อนหลังได้แล้วก็นะคะถ้าคณะกรรมการสืบสวนสอบสวนนะคะลงมติให้เป็นความผิดก็ดำเนินการลงโทษในย้อนหลังได้ซึ่งเดี๋ยวดิฉันรับเรื่องนะคะจากสสปิยชาติแล้วก็จะได้นำเข้าคณะกรรมาธิการการศึกษานะคะขอให้ ส่งเรื่องไปยังสพฐ นะคะให้เรียกเลขาสพฐนะคะเข้ามาชี้แจงว่าการนะคะ พิจารณาด้านวินัยความผิดนะคะของบุคลากรทางการศึกษา ได้ตั้งกรรมการสืบข้อเท็จจริงนะคะแล้ว ต่อจากสืบข้อเท็จจริงลงมติอย่างไรบ้างและขั้นต่อจากสืบข้อเท็จจริงก็คือสอบสวนความผิดลงมติไปอย่างไรนะคะเพราะเท่าที่ได้รับข้อมูลเบื้องต้นจากสสปิยชาติก็เหมือนกับว่านะคะ กระบวนการสืบสวนสอบสวนวินัยข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา ของสพฐเนี่ยก็ก็มีความผิดปกติ นะคะเหมือนหยุดนิ่งไม่รู้ไปสะดุดต่อหรืออะไรก็ตามไม่ทราบแต่ไม่เป็นไร มีต่อที่ไหนนะคะสสพรรคประชาชนเราจะทลายต่อทลายกำแพงแห่งความไม่ยุติธรรมเหล่านั้นนะคะดิฉันก็จะได้ให้นำเรื่องเข้ากับคณะกรรมาธิการการศึกษาและดำเนินการนะคะอย่างเต็มที่นะคะ ก็ ไม่ทราบ พี่น้องเพื่อนสื่อมวลชนมีคำถามอะไรเพิ่มเติมไหมคะ ถ้าไม่มีก็นะคะเป็นวันว่าสิ้นสุดนะคะกระบวนการนี้เลยเดี๋ยวสสปิยชาติคงจะดำเนินการต่อผ่านสองคณะกรรมาธิการอย่างที่ได้นำเรียนไปนะคะก็ขอขอบคุณนะคะพี่น้องสื่อมวลชนทุกท่านนะคะขอบคุณค่ะ